เชิญรับชม วี ที อาร์ เปิดกล่องห้องเรียนกับสพป.สตูล กับโครงการการศึกษาทางเลือกของโรงเรียนบ้านวังปริง จังหวัดสตูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลค่ะ
ครับและต่อเนื่องด้วย วี ที อาร์ การจัดการเรียนการสอนสลับวันมาเรียน พร้อมการเรียนออนไลน์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนสตรีชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
เปิดกล่องห้องเรียน
กับสพปสตูล เย้
เปิดกล่องห้องเรียนกับสพปสตูล อี พี สอง วันนี้พาทุกท่านมาพบกับโครงการการศึกษาทางเลือกโรงเรียนบ้านวังปริง ทางรอดของนักเรียนที่หลุดระบบการศึกษาภาคบังคับ กับคำพูดที่ว่า ลูกผมเหมือนตะเกียงไส้หลุด จะเป็นอย่างไรนั้น ท่านผู้ชมคะ วันนี้ทีมงานประชาสัมพันธ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล มีเรื่องราวดีๆมาฝากค่ะ ที่โครงการการศึกษาทางเลือก ภายในบริเวณโรงเรียนบ้านวังปริง หมู่ที่หนึ่ง บ้านวังปริง ตำบลท่าเรือ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล มีผู้ปกครองนำบุตรหลานวัยเรียนออกจากระบบการศึกษา มาสมัครเรียนเพื่อเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้ง และจบหลักสูตรภาคบังคับ ได้มีอนาคตทางการศึกษา ได้ไปต่อ เด็กส่วนใหญ่ที่ต้องออกจากระบบการศึกษาภาคปกติ เพราะผลการเรียนติดศูนย์ มีปัญหากับเพื่อน และครูที่โรงเรียน ครอบครัวหรือสิ่งแวดล้อมรอบข้างอาจจะมีปัญหาทำให้เด็กไม่สามารถเรียนต่อได้ พวกเขาจึงยอมจำนนต่อการศึกษาภาคปกติที่ไม่สามารถรองรับและเข้าใจในบริบทของเขาได้ ไปฟังเสียงสะท้อนจากเด็กหญิงหทัยยัสระ หนึ่งในนักเรียนโครงการการศึกษาทางเลือกกันค่ะ
คือทะเลาะกับครูค่ะ แล้วก็พอหลังจากทะเลาะก็ไม่ไปโรงเรียนเลยค่ะ แล้วก็หยุดไปหนึ่งปีค่ะ
ค่ะ
ไป ไปที่โรงเรียนตอนแรกตอนแรกจะเรียนที่กศนค่ะ แล้วก็คุณครูบอกว่าเรียนดีให้มาเรียนที่นี่ค่ะ ให้ย้ายมาเรียนที่นี่ค่ะ แล้วก็
ความฝันของเรานี่เราเราต้องการที่จะ เรียนไปเพื่ออะไรคะทำไมถึงอยากเรียน
อยากเปิดร้านขายของร้านใหญ่ๆค่ะ ร้านขายส่งอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ
อยากจะเรียนฝ่ายอะไร
เรียนการตลาดค่ะ
อืมคิดว่าตรงนี้ตอบโจทย์อะไรให้กับเรามากน้อยแค่ไหนคะ
เป็น โอกาสค่ะ โอกาส แบบให้โอกาสได้นักนักเรียนที่ไม่มีโอกาสอะ ให้กลับมาเรียนใหม่ค่ะ ค่ะ
อืมเพื่อนๆเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเยอะไหมคะเขามีปัญหาอะไรกันบ้างเท่าที่คุยกัน
ปัญหาเกือบเกือบเหมือนกันเกือบทุกคนเลยค่ะ ไม่ ไม่มีปัญหาอื่นเลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นปัญหาแบบนี้หมดเลยค่ะ
ด้านครูเชน บินลาติปชา เปิดเผยว่า
การศึกษาทางเลือกของโรงเรียนบ้านวังปริง จะเปิดรับสมัครเด็กที่อายุไม่เกิน สิบหก ปี เพื่อเข้าเรียนต่อให้จบหลักสูตรภาคบังคับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยความเป็นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พบปัญหาเด็กหลุดจากระบบการศึกษาจำนวนมาก ซึ่งมีไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย คนต่อปี ทางผู้บริหารการศึกษาจึงเกิดแนวคิดร่วมกันว่า การศึกษาทางเลือกเป็นการบริการในพื้นที่ในต่างจังหวัด โครงการการศึกษาทางเลือกแห่งนี้เปิดมากว่า สิบ ปี นักเรียนทุกรุ่น ทุกคนจะได้รับการเรียนรู้แบบเดียวกันอย่างเป็นระบบ ผ่าน สิบ ขั้นตอน ทุกคนต้องเรียนรู้ด้วยตนเอง มาสอบวัดผล โดยมีครูพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษาอาทิตย์ละ สาม วัน พร้อมเรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม การทำงานรายบุคคล การฝึกทักษะอาชีพที่ต้องสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตจริงได้ การประเมินผลการเรียนโดยใช้ข้อสอบวัดสี่ระดับจาก ศูนย์ถึงสอง สร้างความสุข ความสนุกสนานให้แก่นักเรียนกลุ่มนี้ได้ สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ผู้ปกครองด้านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังปริง นางจิตราพรขาวเฉาะ ได้เล่าถึงวิธีบริหารจัดการศึกษา เพื่อเด็กๆกลุ่มทางเลือกไว้ได้อย่างน่าสนใจค่ะ นายธัญธรทศกูล เรียนจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ผู้ประกอบการร้านอาหารลานข้าว หนึ่งในนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับจากโครงการนี้กล่าวว่าหากไม่มีโครงการนี้ในวันนั้น ตนคงไม่มาถึงจุดนี้ ตอนนี้ตนเองสนับสนุนรุ่นน้อง โดยให้ร้านอาหารของตนเองเป็นสถานที่ฝึกทักษะ และต้องการให้เด็กๆทุกรุ่นมีวินัย มีความซื่อสัตย์
ทางทางโรงเรียนก็ได้ให้โอกาสให้ผมได้ไปไปเรียนที่นี่ครับ ถ้าถ้าไม่มีโรงเรียนนี่ผมก็คงจะเสียเวลาไปหลายปีเหมือนกันครับ เพราะว่าผมต้องไปไปเริ่ม ต้นมหนึ่งใหม่ แล้วก็ต้องใช้เวลาอีกสักสามปี กว่าจะได้วุฒิมสามมา ต่อจนจบปริญญาตรีครับ ผมใช้วุฒิจากโรงเรียนวังปิงเนี่ยไป ไปเรียนต่อที่กศนก่อนแล้วจนจนได้วุฒิมหกมา แล้วก็ผมไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ครับ จนจบปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจครับ ตอนนี้ก็มา ต่อยอดธุรกิจที่บ้านครับ ตอนนี้ผมก็จัดการเองหมดทุกอย่างเลยครับ ผมไม่อยากให้มองโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนของเด็กที่ เด็กเกเรหรือว่าเป็นเป็นเด็กที่เกเรครับ คือ ที่ที่ผมไปเรียนนี่ก็คือมีเด็กที่แบบดีๆด้วยก็ ก็เยอะนะครับ ใช่ครับเป็นเป็นแบบเป็นในเคสเดียวกับผมนี่ก็มีแบบเขามีมีเวลาจำกัด มีเวลาจำกัด แล้วก็ต้องเลยไป ไปเรียนต่อที่นั่น ครับครับใช่ แล้วก็มีได้รับน้องๆที่ เป็นรุ่นรุ่นน้องที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนวังปิงนั้นรับมาทำงานที่นี่ด้วยครับ ตอนนี้รับมาสองคน ครับ ก็ได้ได้ได้ช่วยเหลือน้องๆเขาให้ได้มีงานทำได้เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยครับ แล้วน้องก็จะได้มี มีรายได้ด้วย ครับ
โครงการการศึกษาทางเลือก ปัจจุบันมีเด็กเข้าเรียน หกสิบสาม คน และได้รับการกล่าวขานว่าโครงการการศึกษาทางเลือกของโรงเรียนบ้านวังปริง เป็นทางรอดของนักเรียนที่หลุดระบบการศึกษา หากท่านใดสนใจค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม และ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สาม สี่ สาม หก หนึ่ง เจ็ด โรงเรียนบ้านวังปริง โรงเรียนแห่งโอกาส
สวัสดีครับ ผมคุณครูอธิคมศรีใสนะครับ สอนรายวิชาคอมพิวเตอร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นผู้รับผิดชอบได้สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ที่ทางโรงเรียนได้มีนโยบายในการจัดให้นักเรียนสอนแบบกลุ่มสองกลุ่มนะครับ เพื่อเป็น social distance นะครับ ก็คือทำให้มีนักเรียนจำนวนนักเรียนในห้องคอมพิวเตอร์ ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อความสะดวกในการ ดูแลในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของโรคระบาดนะครับด้วยเหตุนี้นะครับ การจัดการเรียนการสอนก็เลยต้องมีการเปลี่ยนตามวิถีที่เราเรียกว่า New Normal นะครับในตัวของผมนะครับ ในการเรียนได้ตัวหลักอยู่แล้วก็คือบทเรียนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่ตัวของผมเองได้พัฒนาขึ้นนะครับ ใช้เป็นระยะเวลาสักหนึ่งแล้วนะครับ วัตถุประสงค์ครั้งแรกก็คือเพื่อที่จะให้เด็กสามารถกลับไปทบทวน แล้วก็กลับไปเรียนย้อนหลังได้นะครับ ตามหลักของบทเรียนบนเครือข่ายก็คือ anywhere anytime แล้วก็ anyone นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่ไหนเด็กก็เรียนได้ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ที่นักเรียนพร้อมหรือมีความพร้อมจะเรียนก็เริ่มได้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ ถ้าเป็นผู้สนใจเราก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับผนวกเข้ากับการใช้สื่อมีเดียต่างๆนะครับ เช่นการสอนออนไลน์ การใช้ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ เช่น Google Meet ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในการสอนเด็กพร้อมๆกันนะครับ ผมเรียกเขาว่าการสอนแบบไฮบริดนะครับ ก็คือการสอนแบบ Inside กับ Onsite นะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นไม่ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดในการเรียนรู้ สามารถเรียนทันพร้อมกับเพื่อน แล้วก็เป็นการเรียนต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนเขามีทักษะในการในการใช้ชีวิต New Normal ในการเรียนเนี่ยต่อไป แม้กระทั่งในระดับอุดมศึกษา แล้วก็ในระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูจินดารัตน์เพชรล้ำ ปัจจุบันสอนรายวิชาชีววิทยาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนสตรีชัยภูมิค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงทำให้มาตรการของโรงเรียนแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือกลุ่ม A กับกลุ่ม B สลับกันมาโรงเรียนค่ะ แต่นักเรียนจะได้เรียนเนื้อหารายวิชาไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่าในวันที่กลุ่ม A มาโรงเรียนนะคะ กลุ่ม B ก็จะได้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Meet ค่ะ และเมื่อคุณครูมีภาระงานนะคะ ที่จะมอบให้นักเรียนทำงานมาส่ง ก็จะให้นักเรียนส่งงานทาง Google Classroom พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรพรดาน้อยมงคล จากโรงเรียนสตรีชัยภูมิค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนสตรีชัยภูมิค่ะ โดยได้แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม A และกลุ่ม B โดยวันนี้นักเรียนกลุ่ม A นะคะ ได้มาเรียนที่โรงเรียนสตรีชัยภูมิค่ะ โดยเพื่อนๆกลุ่ม B นะคะ ได้เรียนจากแอป Google Meet ค่ะทำให้การเรียนการสอนไปแบบพร้อมๆกันทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B ค่ะ แน่นอนว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้เนื้อหาที่ครบถ้วนเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับ วี ที อาร์ ของโรงเรียนว่านบางปิงค่ะพี่มีนทางโรงเรียนนะคะได้เปิดโอกาสกับโครงการการศึกษาทางเลือกให้กับน้องๆนักเรียนค่ะเพื่อให้น้องๆนักเรียนค่ะนำไปต่อยอดในระดับการเรียนที่สูงขึ้นค่ะ
ครับผม ครับและจาก วี ที อาร์ นะครับของโรงเรียนสตรีชัยภูมินะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทางโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
จึงได้มีการจัดการเรียนการสอนนะครับสลับวันมาเรียนพร้อมการเรียนออนไลน์ครับโดยการแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่ม A นะครับจะได้มาเรียนที่โรงเรียนและกลุ่ม B จะได้มาเรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับถือว่าเป็นการจัดการเรียนการสอนนะครับที่ดีมากๆนะครับน้องแอร์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ครับ